โอเคครับ เรามาดูกันต่อนะครับ หลังจากที่ดูคลิปการ เอาเครื่อง test ล้อนะครับ ผ่านมา ล้อที่เป็นเกรดไนลอนซิกเรากดทีเดียวก็แตกครับ ส่วนเป็น PE จะเหนียวขึ้นมาหน่อย เวลากดมันก็จะแค่ขาด แล้วก็ PU ที่เป็นสีดำ ตัวนั้นเป็น PU ครับ แต่เป็น PU Recycle หมายถึง พลาสติกที่ไม่ตรงเกรดแต่มีเกรด PU มากกว่า นะครับ มาผสมเป็นเม็ดเก่า แล้วฉีดออกมาก็จะมีคุณภาพที่ดีกว่าในกรณี2ล้อที่เห็นนะครับ แต่ถ้าเป็น PU ที่รีไซเคิลจะทำได้แค่สีเดียวครับ คือสีดำ แต่ถ้าอย่างของเราเนี่ยเป็น PU แต่เป็นเม็ดใหม่นะครับ มันจะมีความมันในตัวเห็นไหมครับ ว่ามันมาก ขนาดเราเอากระดาษทรายกับเอาหินเจียให้ล้อตั้งอยู่บนเครื่องให้ได้ มันยังดีดออกเลยครับ อันนี้เราดูจากการ test นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าลูกค้าหรือร้านค้า ที่ซื้อของคุณภาพต่ำมาขาย หรือคุณภาพที่ดีมาขาย ลูกล้อจะต้องเป็นสีส้มนะครับ บางเจ้าผมเห็นทำเป็นสีอื่นก็มีนะครับ ก็เป็นคุณภาพล้อที่ราคาใกล้เคียงกับผมนะครับ พวกที่เราเห็นอัดแตกเลยนะอันละ25 บาทครับ ของเรานี่วงละ95 บาท นะฮะลดต้นทุนกันเห็นครับเหล็กขาวก็ลดต้นทุนไปละ100 กว่าบาท นะครับ เครื่องจักรที่เอามาดัดก็ใช้เครื่องดัดที่ทั่วไปในท้องตลาด ซึ่งทำให้เหล็กยืดเยอะ นะครับ หัวเพลาตรงหัวนี่ ก็ลดต้นทุนในการใช้แป๊บกับแหวนอีแปะมาออก เห็นไหมครับ แค่3รายการเนี่ยลดต้นทุนได้เป็นร้อยเลย แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ว่าลูกค้าที่ไปซื้อของถูกมาใช้แล้วบอกใช้ได้เหมือนกัน ผมก็บอกว่าใช้ได้ครับ ไม่ได้บอกว่าใช้ไม่ได้ แต่ใช้ได้นานแค่ไหน โอกาสเสี่ยงแค่ไหน ไม่มีใครกล้าบอกนะครับ แม้กระทั่งร้านที่เขาบอกคุณว่าใช้ได้ใช้ได้เนี่ยครับ ลองเกิดปัญหาสิครับ นะฮะสแตนเราจนทุกวันนี้นะครับ ไม่เคยมีใครเคลมเราแม้แต่ตัวเดียว นะครับ สอบถามได้นะครับ เรื่องนี้เรื่องจริงครับ นะฮะ สังเกตง่ายๆครับ แบรนด์เราโลโก้มีทุกจุดนะครับ ฮะดูนะครับเนี่ยถ้าเห็นว่าเป็นสินค้าของเราก็สบายใจได้แล้วนะครับ ส่วนหนึ่ง ไม่ต้องเครียดเลย เรายกรถคันละเป็นแสนนะครับ เราไม่ได้มายกรถจักรยานนะครับคัน 1,000 2,000 บาท ถูกกัน 200-300 ผมว่า ไม่คุ้มหรอกครับสแตนเนี่ยอยู่ ใช้เรารถเราเนี่ยนานแสนนาน เราสมมติเราใช้รถ5 ปี สแตนยังอยู่กับเราได้เลยครับ เราซื้อรถคันที่2มายกสแตนตัวเก่ายังยกได้อยู่เลยครับ ผมถามว่ามันคุ้มไหมครับกับเงิน300หรือ200ที่เสียไป ผมว่ามันคุ้มค่านะครับลองคิดดีๆนะครับลูกค้าอันนี้คือเราบอกกันก่อน อยากให้ลูกค้าลองพิจารณานะครับความจริงหนีไม่กันไม่ได้นะครับวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ครับ ครับคณิตศาสตร์ก็พิสูจน์ได้ครับ นะฮะ ไม่ใช่มาบอกว่าอันนี้ใช่ของผมดีอย่างงุ้นอย่างนี้ แต่ของเราเนี่ยพิสูจน์มาแล้ว นะฮะ เราเป็นผู้นำเรื่องสแตน เราผลิตสแตนทุกไซส์ทุกแบบทุกรุ่น มานานกว่า9ปีแล้ว สินค้าที่ออกไปไม่ต่ำกว่า 100,000 ตัวแล้ว นะครับ แบรนด์ชั้นนำใช้แบรนด์ของใช้ของเราทั้งนั้นเลยครับ โอเคสังเกตง่ายๆครับของเราจะเป็นลูกล้อสีส้ม นะฮะ ชิ้นตัวชิ้นงานตัวนี้ก็จะมีโลโก้หมดทุกจุดนะครับ และอะไหล่เนี่ยของเรามีขาย ทุกชิ้นนะครับในกรณียางขาดมาหรือจะเปลี่ยนอันนี้ใหม่แล้วก็มีขายนะครับ ส่วนอันเนี้ย ยางขาดมาในอนาคตยางมันก็มีอายุการใช้งานของมันนะครับต้องเข้าใจกันนิดนึง เหมือนยางรถนะครับใช้ไปก็สึกไปอันนี้ก็เหมือนกันครับใช้ไปมันก็จะมีรอยไปเรื่อยๆจนมันขาด นะครับยางแต่ยางนี้เราก็ใช้ยางเกรดดีที่สุดเท่าที่มีนะครับตอนนี้ สังเกตว่าจับแล้วมันจะนิ่มๆนะครับ ไม่แข็งไปไม่นิ่มไปนะฮะ กดแล้ว ยางไม่ตายนะครับบางเจ้านี่ผมกดโอ้โหแข็งปักเลย มันเป็นยางที่ตายแล้วนะครับ โอเคนี่เราเรียนรู้กับการเลือกสแตนแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราขอแนะนำสินค้าของเราหน่อยนะครับ โอเคเรามาดูกันเลยว่าทำไมของเราคือโคตรสแตน อันนี้คือสแตนยกหลังทั่วไปนะครับ แล้วเรามา ขอดูสแตนสี่ล้อนะครับเป็นหลังเหมือนกันครับแต่ เหมาะกับรถที่มีน้ำหนักเยอะขึ้นเราก็ใช้สแตนที่ มีล้อเพิ่มนะครับ อันนี้เห็นไหมครับทำไมเราต้องเพิ่มล้อเพราะว่ารถบางรุ่นหนักมาก แต่ถ้าลูกค้าจะซื้อเผื่อเลยก็ดีนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น4ล้อสังเกตเราจะมีบูชมีอะไรไปเรียบร้อยนะครับ นะฮะในนี้จะถอดมามีบูชรองอีก 2-3 ตัวนะครับ เวลา ทำงานเนี่ยล้อจะลื่นมาก ดูนะฮะล้อลื่นปืดล้อนปืดนะครับรับน้ำหนักได้เต็มที่ดูแกนนะครับของเราใช้เพลามาบังคับเนี่ยใหญ่มากเห็นไหมครับว่าใหญ่ อันนี้เห็นรอยเชื่อมข้างในไหมครับเห็นว่ามันทะลุมาถึงข้างหลังเลยไหมครับ นี่คือการเชื่อมที่ถูกหลักนะครับ นี่ โอเค เรามาดูตัวต่อไปนะครับสแตนยกแผงคอครับเดี๋ยวขอสแตนยกแผงคอหน่อยครับ อันนี้คือ stand ยกแผงคอ โอเค นะฮะ stand ยกแผงคอของเราเนี่ยเราออกแบบมาให้เป็น 2 in 1 นะครับ ในกรณีลูกค้า จะยกแผงคอก็สามารถใส่ option ตัวนี้นะครับ option ตัวนี้ใส่ลงไป นะครับ ในกรณีลูกค้าบอกว่าจะทำเป็น stand ยกหลังก็สามารถถอดชุดนี้นะครับออกแล้วก็เอาชุดนี้ใส่ได้เลยครับ นะฮะ เราจะมีให้เลือก2แบบนะครับ แบบแรกก็คือยกแต่แผงคอ นะครับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น option ให้ลูกค้าเลือกนะครับเพิ่มเงินนิดหน่อยครับ แต่ได้ option เพิ่มไปยกได้ทั้งหน้าทั้งหลังครับ ส่วนแกนที่เราให้ไป นะครับ พอกับรถท้องตลาดตอนนี้นะครับ จะมีแกนเล็กแกนใหญ่เนี่ยเสียบเข้าไปในรูนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใต้แผงคอ อันนี้คือ stand ยกแผงคอนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู stand รุ่นต่อไปนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เราจดสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าลูกค้ามี stand หลังอยู่แล้วนะฮะในกรณีมี stand หลังอยู่แล้ว อันนี้ก็ถอดล้อออกอย่างเดียวครับ แล้วก็สามารถจะเอาชุด option ตัวนี้ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ สามารถเข็นรถกลับรถในที่แคบได้นะครับ แล้วถ้าเราจอดเสร็จอยากจะล็อกเบรกแล้วก็มีเบรกให้นะครับตัวนี้เพื่อป้องกันการไหล โอเค ประกอบง่ายยกง่ายครับ และสิ่งที่เราจดสิทธิบัตรไว้ คือซุ้มล้อเราทำเหมือนรถโหลดนะครับ มีช่องว่างระหว่างพื้นเนี่ยกับตัวนี้น้อย ในกรณีลูกปืนตัวนี้แตก ตรงเนี้ยจะลงไปนั่งที่พื้นทำให้ไม่เกิดการพลิกนะครับเพราะมันห่างจากพื้นแค่ไม่ถึงเซน นะครับสังเกตนะครับ นี่คือการจดสิทธิบัตรของเรานะครับและดูเหล็กนะฮะ3 มิล 3 มิลในนี้อีก2 มิล 8 มิลรับน้ำหนัก ขึ้นคานตรงนี้ไว้อีกเหมือนกับ I-beam ครับ เหล็ก I-beam ไม่งอนะครับดัดก็ยังไม่งอครับ สามารถรับน้ำหนักได้มากกว่าตัว แรงกดของเขานะครับ เห็นไหมครับว่าเราออกแบบมาเนี่ยเพื่อรับน้ำหนักได้500 โลขึ้นเลยครับตัวนี้ คายาบุสะยกสบายๆครับ นะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้ต้องเป็นเพลานะครับถ้าเป็นเหล็กธรรมดาแรงกด มันจะกดลงมาเยอะนะครับทำให้โอกาสตรงนี้ดุ้งปุ๊บมันจะพาพับลงไปได้นะครับเพราะจุดเยื้องศูนย์เขาหลบหนีศูนย์ปุ๊บมันจะเกิดการพับตัวครับ สแตนของเรา สามารถซื้อไปซื้อ option ได้เลยนะครับ อันนี้เราคือ stand ตัวที่ ดีที่สุดในท้องตลาดนะครับ ต่อไปเรามาดูสแตนยก หน้านะครับ ขอสแตนยกหน้าตัวหนึ่งครับ โอเค สแตนยกหน้าเนี่ย ตัวนี้จะใช้ช้อนใต้โช้คนะครับ เราจะมีอุปกรณ์ตัวนี้ให้ไปคู่หนึ่งนะครับ จะเอาไว้ ช้อนนะครับ เวลาประกอบไป เวลางัดปุ๊บตัวท้องตัวนี้ก็จะไปงัดกับโช้คแล้วก็ทำให้ล้อหน้าลอยขึ้นมานะครับ นี่นะครับ สแตนล้อหน้าเนี่ย ลูกค้าสามารถสั่งไปยกพวกสแตนรถเล็กได้นะครับ พวก KR พวกรถเล็กนะครับ พวก 150 cc พวก swing arm แคบๆอะครับ มันไม่เหมือนกับบิ๊กไบค์ นะช่องไฟตัวนี้มันจะแคบกว่ารถทั่วไป เราสามารถสั่งเป็นยกหลัง นะใช้อุปกรณ์ยกหลังได้เลยนะครับ ยก swing arm ได้นะครับ เพราะรถเล็กส่วนใหญ่จะเป็น swing arm นะฮะแต่เราก็ให้ไปทั้งคู่นะครับ เวลาสั่งมา เราก็จะให้ไปทั้งคู่ ทั้งยก spool ทั้งยก swing arm อันนี้สามารถเลือกซื้อได้เป็น 2 แบบนะครับ ไปยกรถเล็กก็ใช้ตัวนี้เลยครับ ยกหลัง นะครับ ถ้าจะยกบิ๊กไบค์ก็ใช้เป็นยกหน้านะครับ โอเค เรามาดูตัวต่อไป จะมีสแตนยกหน้าอีกตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าสแตนหัวแหลม เพราะว่าโช้คสมัยใหม่เนี่ย จะมี รูใต้โช้คลองล้วงมือเข้าไปใต้โช้คนะครับ ลูกค้ารถรุ่นใหม่ๆมีหมดแล้วครับ เวลาเรางัดเนี่ย ก็แค่เอารูนี้ให้มันตรงกับรูโช้คนะครับ แล้วงัดขึ้นทีเดียว นะฮะที่ใช้ในสนามแข่งเยอะๆก็คือตัวนี้นะครับ ทำไมต้องมี4ล้อ เพราะว่าเครื่องอยู่หน้าครับ น้ำหนักของรถเนี่ยกดมาข้างหน้าเยอะกว่านะครับ เลยต้องมีการเพิ่มกำลังให้ล้อนะครับ โอเค ส่วนการปรับระยะเราใช้ตัวนี้นะครับ ปรับระยะต้องการให้ตรงนี้กว้าง แคบตามรูของโช้คเราก็ใช้ตัวนี้ปรับนะครับ มันจะบีบเข้ากับคลายออกนะครับ อันนี้จะเป็นแข็งแรงมาก ถ้ายกหน้านี่ผมแนะนำตัวนี้นะครับ แข็งแรงสุดๆ ใช้งานดีมาก โอเค คราวนี้เรามาดูสแตน Pro Arm กัน ทำไมของเราถึงเป็นโคตรสแตน อันนี้คือสแตน Pro Arm ที่ยก Pro Arm ทั่วไปก่อนนะครับ อันนี้ดูกันนะครับ เขาเรียกว่ารุ่นใหญ่ พวก Pro Arm รุ่นเล็กที่เขาทำออกมาขาย ก็มีครับ แต่อันนี้มาตรฐานความแข็งแรงสูงกว่าแน่นอนครับ เหมาะสำหรับรถที่คุณรักนะครับ ซื้อแพงหน่อยแต่ใช้ได้ยาวแล้วก็ ความแข็งแรงนี่มั่นใจได้ครับ ตัวนี้เป็น super lean แท้นะครับไม่ใช่เอาพลาสติกมาทำนะครับ จุดหมุนมันที่เราเสียบเข้าไปในรูเนี่ย ถ้าเป็นพลาสติกโอกาสแตกสูงนะครับของเราเป็น super lean นะครับการดู super lean ง่ายมากครับถอดออกมาโยนน้ำนะครับถ้าจมน้ำแปลว่า super lean ถ้าลอยน้ำแปลว่าเป็นพลาสติกธรรมดาครับเพราะมวลมันต่างกันนะครับ มวลความหนาแน่นของ super lean หนาแน่นกว่าทำให้มันจมน้ำนะครับ แล้วดูจุดยึดนะครับ ความหนา แบบนี้มิลครึ่ง ความโตเนี่ยนิ้ว5แข็งแรงสุดๆครับตัวนี้ ถ้าไปยกรถที่ท่านรักผมแนะนำนะครับพวก Pro Arm นะครับ แล้วเรามาดูกันว่าเรามี Pro Arm กี่รุ่นนะครับอันนี้คือรุ่นแรกนะครับยก Pro Arm ทั่วไป แล้วเรามาดู Pro Arm BMW โอเค อันนี้เห็นไหมครับว่า Pro Arm ยกกันคนละข้าง ของ BM จะยกขวานะครับของ Ducati หรือ Pro Arm ทั่วไปจะยกซ้าย เห็นไหมครับว่าเรามี stand รองรับสำหรับรถทุกรุ่นนะครับ ของ Super Lean ตัวนี้ของ BM จะใหญ่มากเพราะรูเขาใหญ่มาก นะครับ การเอียงตัวของเนี่ยสังเกตนะครับ เห็นไหมครับว่าเขางัดแล้วเงยหน้าขึ้น เห็นไหมครับว่าจุดนี้นะครับมันงัดแล้วเงยหน้าขึ้นมาทางนี้เพื่อให้รถมันกินกำลังฝั่งนี้นะครับไม่ได้แนวตั้งถ้าแนวตั้งฉากเนี่ยโอกาสรถจะไหลไปทางซ้ายเนี่ย ทำให้หลุดจากโครงตัวนี้เยอะ ของเราจะออกแบบมาเห็นไหมครับว่ามันเอียงขึ้น นะครับ รถก็จำน้ำหนักจะถ่ายเทมาด้านที่มีกำลังรับเอาไว้ อันนี้คือ BMW นะครับ โอเคเรามาดู S1000 กันS1000 ก็จะไม่เหมือนกับทั่วไปนะครับ เพราะเราต้องทำจุดเยื้องหลบเพื่อให้สามารถหลบ swing arm ได้นะครับ สังเกตนะครับอันนี้ของ S1000 จะแคบกว่า ของทั่วไปเห็นไหมครับจะกว้างกว่า เพราะเราต้องหลบ swing arm นะครับส่วนแกนของ CBR 1000เนี่ย ครับแล้วก็จะมีตัวกันกระแทก นะครับที่นี่มีแต่ความจริงใจครับสังเกตนะครับเหมือนกันครับจุดเงยของตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะเงยหน้าขึ้น ทำให้น้ำหนักรถกดมาทางด้านนี้ส่วนตัวนี้เป็น super lean เนี่ยกันกระแทกไม่ให้ด้าน swing arm ข้างในเนี่ยมีรอยนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่น4ล้อเรียกว่า Pro Arm รุ่นใหญ่นะครับในตลาดที่เขาเรียกกัน แต่ผมว่ารุ่นนี้ดีแล้วครับอย่าไปซื้อเลยครับไอ้พวกที่ว่าคุณภาพไม่ดีเนี่ย นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีโรงงานดีๆในเมืองไทยนะครับ ผมเป็นโรงงานทำของส่งออกก็จริง นะครับเราก็ได้คุณภาพได้เรียนรู้กับเทคนิคการส่งออกสินค้าใหม่ๆที่เราต้องผลิตให้ทางต่างประเทศ นะครับก็ได้ความรู้แล้วก็การลงทุนเรากล้าลงทุนครับที่นี่เราไม่กลัวครับเรื่องเครื่องจักร นะครับ ลูกค้าที่เคยมาเที่ยวที่โรงงานเราแล้ว ลองสอบถามได้นะครับ ทุกคนได้ความรู้จากผมไปหมดนะครับ แม้กระทั่งเรื่องท่อ การเลือกกาดหม้อน้ำการเลือกท้ายสั้นไฟฟ้าและท้ายสั้นธรรมดาท้ายสั้นแม่เหล็กต่างกันยังไง นะครับเราความจริงเขาคุยครับวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ครับ นะฮะ ผลงานอยู่ที่ ใครตั้งใจทำแค่ไหนครับของเราเนี่ย เราตั้งใจทำงานให้ 100% ลูกค้าสบายใจได้นะครับ อันนี้เราผลิตมานานมากกว่า 10 ปีแล้วนะครับ รุ่นแรกๆเนี่ยผมมีเครื่องเลเซอร์ ทำอยู่เจ้าเดียว ตอนนี้ของจีนเข้ามาบานเลยครับ ถ้าอยากจะเรียนรู้อะไรเพิ่มสามารถสอบถามมาที่เบอร์ผมโดยตรงได้นะครับ เราทำมานานมากแล้ว นะครับสินค้าเราออกมาเยอะมาก อากาศหม้อน้ำเป็น304แท้ที่นี่304นะครับไม่ใช่เกรด201สินค้าที่เราผลิตเนี่ยเยอะมาก นะครับดูนะครับอันนี้ท้าย ที่บอกว่าเราใช้เครื่องดัดเนี่ยเราใช้เครื่องดัดตัวเดียวกับตัวนี้เลยนะครับเห็นไหมครับว่างานท่อเราเนี่ย ดัดไม่มีรอยคอดนะครับ สังเกตนะครับเห็นไหมครับ เพราะมันมีเมนเดลคือหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าไส้ในประคองอยู่ข้างในนะครับ ท่อเราก็ได้แชมป์มาหลายสนามแล้วนะครับตอนนี้ ส่วนการจดสิทธิบัตร นะครับ เราไล่จดทุกตัวครับที่เราผลิตออกมาแล้วคิดค้นใหม่ๆนะครับเราไม่ได้ทำออกมาแล้วก็ ปล่อยให้ผ่านไปนะครับเพราะสมัยก่อนเราโดนก๊อปอย่างเดียวครับปัจจุบันนี้การเรียนรู้ของเราก็คือ ทำให้เรา เข้าใจกับ ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับว่าการออกสินค้าสักตัวอะไรลงไป แล้วมีคนมาก๊อปเนี่ยผมว่า คนที่ไม่มีสมองนะครับ แต่งานนี้ผมเอาจริงนะครับเรามีทีมทนายความ เป็นของบริษัทเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เร็วๆนี้เราก็จะมีฟ้องร้องอยู่บริษัทหนึ่งนะครับ ใกล้ถึงเวลานะครับ ยังไงถ้าเกิดลูกค้าท่านใดอยากได้ความรู้เพิ่มเติมในอนาคตสามารถ เข้ามาดูได้นะครับ ขอบคุณครับ
Premiumbeat.com.